ขออัญเชิญกระแสพระราชดำรัส ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ที่ทรงพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทย ในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 ความตอนหนึ่งว่า โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานทั้งหลาย เป็นของที่มีคุณค่า และจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้าในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาตั้งแต่อดีต ควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวร เป็นสมบัติส่วนรวมของชาติไว้ตลอดกาล พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดพุทไธศวรรย์ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญแห่งหนึ่ง ในฐานะพระอารามหลวง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น หลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว 3 ปี โดยย้ายจากภูมิสถานเดิม แล้วนำกำลังไพร่พล ราษฎร มาตั้งหลักปักฐาน ณ ตำบลที่เรียกว่าเวียงเหล็ก ด้วยทรงเห็นว่าภูมิสถานแห่งนี้เหมาะแก่การปักหลักปักฐานสร้างบ้านเมือง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เหล่าทหารไพร่พลนำกำลังเพื่อสร้างพระตำหนักขึ้น เมื่อแล้วเสร็จ พระตำหนักแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่า พระตำหนักเวียงเหล็ก ภายหลังจากการก่อสร้างพระตำหนักเสร็จสิ้นลงแล้ว ภาพแห่งการเฉลิมฉลองก็ได้ปรากฏขึ้น ไพร่ฟ้าหน้าใส ภายใต้การปกครองโดยทศพิธราชธรรมของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ กรุงศรีอยุธยาได้สร้างเสร็จสิ้นลงแล้ว เราควรย้ายไพร่พลไปอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ ข้าเห็นด้วย ข้าขอสถาปนาพระตำหนักเวียงเหล็กแห่งนี้ ให้เป็นพระอารามหลวง มีชื่อว่าวัดพุทไธศวรรย์
จากที่พระเจ้าอู่ทองทรงอพยพไพร่พลหนีโรคภัยมาจากภูมิสถานเดิม มาตั้งหลักปักฐาน ณ ตำบลเวียงเหล็ก ในปีพุทธศักราช 1890 และได้พักไพร่พลอยู่ณที่แห่งนี้นานถึง3 ปี จนกระทั่งเห็นว่าไพร่พลของพระองค์พ้นจากความอิดโรย จึงทรงยกไพร่พลข้ามแม่น้ำเพื่อสร้างราชธานีแห่งใหม่ บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระรามในปัจจุบัน ตามข้อความที่ปรากฏในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาตอนหนึ่งว่า ศักราช 715 ปีมะเส็ง เบญจศก วันพฤหัสบดี เดือนสี่ขึ้น1 ค่ำ เพลา 2 นาฬิกา 5 บาท ทรงพระกรุณาตรัสว่า ที่พระตำหนักเวียงเหล็กนั้น ให้สถาปนาพระวิหารและพระมหาธาตุเป็นพระอารามแล้ว ให้นามชื่อวัดพุทไธศวรรย์ ในปีพุทธศักราช 1893 ทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ ขนานนามว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ซึ่งเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางของราชอาณาจักรอย่างแท้จริง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระองค์นั้น นับได้ว่าเป็นยุคแห่งการก่อร่างสร้างเมือง รวมถึงรูปแบบการปกครองที่สำคัญ ที่เป็นรูปแบบของสมัยอื่นๆอีกมากมาย สืบทอดมาตลอดกว่า 417 ปีของกรุงศรีอยุธยา สายวารีนาทีงาม รวมสามสาย ทุ่งรวงทองเพลิดพรายพิไรค่า ศรีนครเรืองวิรุธ อยุธยา งามวัดวาเวียงวังแต่ครั้งบรร ดุจเมืองแมนแดนทิพย์ อันเรืองรอง เป็นเมืองทองผ่องผุด ดุจสวรรค์ เป็นถิ่นเลิศคนดีกวีวรรณ เป็นเขตคันกรุงศรีวีรชน งามกรุงเก่าเกียรติเกริกเบิกบุญชัด งามบุญญามหากษัตริย์ พิบูลผล งามเรืองรองประวัติศาสตร์แห่งชาติชน กมลรื่นภิรมย์ชมธานี